พี่น้องประชาชนครับ ผมคิดว่าสิ่งที่ผมเนี่ยอยู่ในวงการตำรวจมาสิบกว่าปีสิบห้าปีเป็นอย่างน้อยเนี่ย คิดว่าปัจจุบันเนี่ยการแต่งตั้งโยกย้ายข้าราชการตำรวจ โดยใช้พรบตำรวจฉบับใหม่เนี่ย ก็คิดว่าวงการตำรวจหรือองค์กรตำรวจน่าจะดีขึ้น แต่เปล่าเลยนะครับ กับการแต่งตั้งโยกย้ายข้าราชการตำรวจระดับรองผู้กำกับการจนถึงผู้กำกับแล้วก็จนถึงระดับสารวัตร กับมี รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติคนหนึ่ง ซึ่งมีความสนิทสนมกับผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ มีการวางคน วางตัว พรรคพวกเพื่อนฝูงของตัวเอง นะครับ เข้าไปวางตำแหน่งต่างๆตามโรงพักต่างๆทั่วประเทศ ตามหน่วยงานต่างๆทั่วประเทศ เพื่อวางคนของตัวเองเข้าไปกอบโกยผลประโยชน์ โดยที่ไม่ได้คำนึงถึง พี่น้องประชาชนอยู่ในสายตา ไม่ได้สนใจความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชน อยู่ในสายตา กระบวนการแต่งตั้งโยกย้ายข้าราชการตำรวจ ก็เหมือนเดิมครับ ไม่ได้คำนึงถึงความรู้ความสามารถของเจ้าที่ตำรวจ ที่ทำงานเพื่อพี่น้องประชาชนแต่อย่างใด กลับมีการแต่งตั้งข้าราชการตำรวจโดยมีตั๋ว ลงมาจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติไปยังผู้บัญชาการแต่ละภาคต่างๆทั่วประเทศ แล้วก็มีการจัดวางกำลังคนตามตั๋วของ โควต้าของกตล.ส่วนกลางก็คือสำนักงานตำรวจแห่งชาติลงไปยังกองบัญชาการต่างๆทั่วประเทศ แล้วก็กำหนดรายชื่อกำหนดตั๋วมีการแบ่งปันผลประโยชน์กันอย่างอิ่มหมีพีมันโดยไม่คำนึงถึงความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชน ไม่เคยสนใจคดีอาชญากรรม อย่างเช่นคดีข่มขืนกระทำชำเราเด็กคดีเกี่ยวข้องกับเว็บพนันออนไลน์คดีเกี่ยวข้องกับกระบวนการ คอลเซ็นเตอร์ แต่อย่างใด แต่กลับมุ่งหมายในการแต่งตั้งโยกย้ายข้าราชการตำรวจเอาพวกของตัวเองโดยรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติคนหนึ่ง กลับแต่งตั้งคนของตัวเองไปดำรงตำแหน่งในผู้กำกับทำเลทองก็ดีหรือหน่วยงานต่างๆที่เป็นหน่วยงานทำเลทองเพื่อวางคนของตัวเอง ในในกรณีที่ตัวเองจะเกษียณอายุราชการอีก สองสาม ปีที่ผ่านในภายภาคหน้า ผมจะจะบอกพี่น้องประชาชนคนในทั้งประเทศ เมื่อผู้ใหญ่ในสำนักงานตำรวจแห่งชาติมีความคิด บัดซบแบบนี้นะโดยไม่ได้คำนึงเลยว่า จะต้องจัดหาคนที่มีความรู้ความสามารถ นะครับมาดูแลพี่น้องประชาชนเพื่อบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้กับพี่น้องประชาชนกับเลือกคนของตัวเองที่มีการซื้อขายตำแหน่งที่มีการวิ่งเต้น โยกย้ายข้าราชการตำรวจทั่วประเทศ โดยอาศัยอำนาจของส่วนกลางส่งตั๋วไปยังกองบัญชาการต่างๆแม้กระทั่งผู้ช่วยผบตรที่เป็นเพื่อนร่วมรัก นะครับขอคนที่มาทำงานในด้านการปราบปรามอาชญากรรม นะครับที่เกี่ยวข้องกับมือปืนรับจ้างเกี่ยวข้องกับกระบวนการค้ายาเสพติดหรือผู้มีอิทธิพลต่างๆ ก็ไม่ได้รับการตอบสนองแต่อย่างใดนี่ขนาดเป็นเพื่อนรักเดียวกับผบตรคนปัจจุบันด้วยนะครับ ต้องบอกว่าเป็นเรื่องที่น่าเศร้าใจที่ สำนักงานตำรวจแห่งชาติ กลับมีความเห็น กลับมีการแต่งตั้งข้าราชการตำรวจโดยไม่เป็นธรรมต่อ ข้าราชการตำรวจที่ตั้งใจทำงานเพื่อประชาชน แต่กลับเอาตำแหน่งต่างๆเหล่านี้ มากอบโกยแสวงหาผลประโยชน์โดยที่ไม่คำนึง แยแสตำรวจที่ปฏิบัติหน้าที่อย่างความตั้งใจอย่างใช้ความรู้ความสามารถในการปฏิบัติหน้าที่ต่างๆผมเรียนพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศ รองผบตรท่านนี้ ปัจจุบันท่านมีหน้าที่เก็บเงินกอบโกยเข้าผลประโยชน์ให้กับตัวเองเป็นจำนวนแต่ละปีไม่ต่ำกว่าร้อยล้านบาท เป็นบุคคลที่ กอบโกยผลประโยชน์จากสำนักงานตำรวจแห่งชาติ มาโดยตลอดระยะเวลา ไม่ต่ำกว่าห้าปีมาแล้วสามารถกอบโกยผลประโยชน์ไม่ต่ำกว่า สามพัน ล้านบาท มีบ้านราคาหลายหลักร้อยล้านบาทแล้วเอาเงินไปฝากต่างประเทศ ผ่านคริปโตผ่านเหรียญต่างๆโดยที่ไม่สนใจว่า วันนี้ คุณรู้จักพอหรือไม่ แต่ยิ่งมากยิ่งดี ผมก็ถามว่าทำไมถึงไม่รู้จักหยุดทำไมไม่รู้จักพอ เขาบอกยิ่งมีเงินมาก ยิ่งมีอำนาจมาก ยิ่งมีอำนาจในการต่อรองมาก ซึ่งเขาก็หวังว่าตัวเขาเองเป็นถึงรองผบตรอนาคตก็อาจจะได้เป็นผบตรก็ได้ถ้าเขามีเงินมีเงินจำนวนมากสามารถใช้สำหรับ แต่งตั้ง เป็นผบตรก็ต้องใช้เงิน ก็ต้องใช้ การประสานหรือ มีเพื่อนร่วมรุ่นเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมือง เขาก็หวังเพียงแค่ว่า เผื่อฟุกส้มหล่นจะได้เป็นผบตร ขนาดเป็นตั้งแต่ผู้บัญชาการมาจนถึงปัจจุบันนี้เป็นรองผบตรพี่น้องประชาชนยังกอบโกยผลประโยชน์ในการเรียกเก็บสินบน ให้ลูกน้องตัวเองไปเก็บอยู่ทุกวันนี้เข้ากระเป๋าตัวเองทุกรายเดือนทุกรายปี นะครับตลอดเวลาหลายปีที่ผ่านมาไม่มีใครกล้าแตะต้อง ไม่มีใครกล้าตรวจสอบ การทุจริตของรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติคนนี้ วันนี้ยังกอบโกยไม่อั้นนะครับ ตระกูลนี้เป็นตระกูลที่มีเงินจากการทุจริตคอร์รัปชัน ไม่น้อยกว่า หนึ่งหมื่น ล้านบาทไม่อยากจะบอกพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศ บ้านเมืองจะอยู่กันยังไงพี่น้องประชาชนจะไปหวังพึ่งใครได้เมื่อพี่น้องประชาชนคิดดูลูกถูกข่มขืนกระทำชำเราอายุเพียงสิบสามปี ไปแจ้งความ ตามโรงพักต่างๆก็มีแต่เด็ก นะครับร้อยตำรวจโทร้อยตำรวจเอก มารับคดีพันตำรวจโทรองผู้กำกับสอบสวนผู้กำกับโรงพัก ไม่เคยสนใจเลยว่าจะมีคดีอาชญากรรมเกี่ยวข้องกับเด็กเกิดขึ้น แต่กลับปล่อยให้ร้อยตำรวจโทมารับหน้าเสือเป็นพนักงานสอบสวน คุณวันๆคุณไม่ดูเลยนะครับว่ามีคดีอาชญากรรมอะไรเกิดขึ้นในสำนวนคดี คุณดูในยอด ว่าจะต้องวิ่งเต้นหาเงินไปจ่ายผู้ใหญ่อย่างไรหาเงินไปดูแลผู้การจังหวัดอย่างไรหาเงินไปดูแลผู้บัญชาการหรือเปล่าหรือไม่อย่างไรหรือจะต้องส่งส่วนไปยังส่วนกลางอย่างไร วันๆคุณไม่คิดที่จะดูเลยว่าวันนี้มีคนมาแจ้งความเดือนกุมภาพันธ์นะครับว่ามีเด็กหญิงอายุสิบสามปีถูกข่มขืนกระทำชำเรา คุณไม่เคยดูเลยนะครับผู้กำกับสอบสวนซึ่งตามกฎหมายเนี่ยตามระเบียบของสำนักงานตำรวจแห่งชาติคุณจะต้องเซ็นรายงานประจำวันเกี่ยวคดีรายงานประจำวัน ที่เป็นหลักฐาน ก่อนเที่ยงคืนทุกวัน ผมไม่เข้าใจตำรวจไทย วันๆไม่เห็นจะทำงานทำการเอาแต่แสวงหาผลประโยชน์กอบโกยผลประโยชน์ บนความทุกข์ของพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศ นี่คืออะไรเกิดขึ้น นี่คือระดับสูงของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ยังการ ยังแต่งตั้งโยกย้ายข้าราชการตำรวจแบบนี้เลย นะครับ ผมไม่อยากเอ่ยชื่อเพราะว่าชื่อนี้มันฟังแล้วมันบัดซบ นะครับมันเป็นเรื่องที่น่าเศร้าใจที่ผู้ใหญ่ในสำนักงานตำรวจแห่งชาติ เพิกเฉยละเลย นะครับไม่สนใจยดีเพื่อนรุ่นรุ่น นะครับผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็ไม่ทำอะไรเพราะถือว่า เหลืออีกแค่ปีเดียวจะเกษียณแล้ว ก็ปล่อยให้เพื่อนรุ่นรุ่น นะครับแต่งตั้งโยกย้ายข้าราชการตำรวจซึ่งได้รับเราได้รับข้อมูลจากตำรวจในระดับตรในระดับในระดับของผู้บัญชาการแต่ละภาคในระดับของแต่ละจังหวัด ร้องเรียนที่เรามาเนี่ย บอกว่าช่วยพูดให้หน่อยเพราะขณะนี้เนี่ย องค์กรตำรวจตกต่ำเพราะบุคคลคนนี้ เข้ามาแทรกแซงเข้ามาแต่งตั้งโยกย้ายข้าราชการตำรวจทั่วประเทศเอาคนของตัวเองเข้ามาเป็นใหญ่ ขนาดลูกน้องตัวเองดำรงตำแหน่งอยู่ในพื้นที่ของกองบัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่ง ยังย้ายลูกน้องตัวเองเอาตำแหน่งไปขายหากินพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศคิดดู นะครับ ไม่เคยปราบปรามอาชญากรรมวันๆมีแต่แสวงหาประโยชน์เกี่ยวข้องกับน้ำมันเถื่อนเกี่ยวข้องกับคดีเว็บพนันออนไลน์เกี่ยวข้องกับการ โยกย้ายเอาตำแหน่งไปซื้อขายหากินเข้ากระเป๋าตัวเอง มันอัปยศขนาดไหนในสำนักงานตำรวจแห่งชาติซึ่งเป็นองค์กรใหญ่ มีหน้าที่บำบัดทุกข์บำรุงสุขให้กับประชาชนให้กับมั่นสัญญาพอจบโรงเรียนนายร้อย แต่ผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมวันนี้องค์กรตำรวจมีแต่ความตกต่ำย่ำแย่ทุกวันนี้ไม่มีความที่จะมีความสง่างามหรือมีเกียรติและศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์หรือมีเกียรติและศักดิ์ศรีของความเป็นข้าราชการตำรวจ คุณจำได้ไหมครับว่าคุณไปโรงเรียนนายร้อยเนี่ย นะครับเวลาคุณได้กระบี่เนี่ยคุณเคยให้คำมั่นสัญญา ต่อ นะครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อย่างไรบ้าง คุณไม่เคยสนใจ วันนี้หน้าที่ของคุณคือกอบโกยผลประโยชน์บนความทุกข์ยากของพี่น้องประชาชน พี่น้องประชาชนคิดดูสิครับวันนี้รัฐบาลบริหารงานมีม็อบเริ่มออกมาข้าวชาวนาปลูกข้าวขายได้เกวียนหนึ่งแค่ ห้าพัน บาท เริ่มมีชาวสวนทุเรียนออกมาเริ่มมีกลุ่มนั้นกลุ่มนี้ออกมา นี่คือความทุกข์ยากของพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศทั้งนั้นที่ประสบข้อกรรม ไปหวังพึ่งเจ้าหน้าที่ตำรวจ นะครับ น้อยมากที่เจอตำรวจที่ดีที่เอาใจใส่กับพี่น้องประชาชน มันคือความทุกข์น่าเวทนาของข้าราชการตำรวจที่ดีๆไม่มีเส้นสาย คุณก็ต้องรอไปนะครับ บางคนเป็นรองสารวัตรมาสิบกว่าปีไม่มีเส้นสายก็อยู่เป็นพนักงานสอบสวนไปตลอดชีวิตโดยที่ไม่มีความก้าวหน้า ไม่มีจิตวิญญาณของความเป็นข้าราชการตำรวจที่เหลืออีกแล้วเพราะ เห็นคนอื่นไม่ได้ทำงาน นะครับไปอยู่เป็นประชาสัมพันธ์ผมเรียนพี่น้องประชาชนคนในทั้งประเทศ คนที่มาอยู่หน่วยงานประชาสัมพันธ์คือคนที่คือก็เรียกว่าคนที่ล้มเหลวด้านการปฏิบัติหน้าที่ก็คือไม่มีฝีมือในการปฏิบัติหน้าที่ในโรงพักปฏิบัติหน้าที่ในหน่วยงานต่างๆจึงต้องมาอยู่ฝ่ายประชาสัมพันธ์